Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงชะตาคนที่เกิดในวันอังคาร ประจำช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 ว่า ชาววันอังคารนะคะ ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันอังคาร พฤษภาคมนี้ ชาววันอังคารเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสองถ้วยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มลงตัวมากขึ้นแล้วนะ จะเป็นช่วงเวลาที่มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนเรานะคะ ถ้าหากคุณอยู่ในช่วงเวลาของการประสานงาน การติดต่อการเจรจาใดๆก็ตามนะคะ การพูดคุยหรือการประคับประคองเนี่ย สถานการณ์ทุกอย่างจะมีความลงตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสบายใจมากขึ้นในหลายๆเรื่องนะ จริงๆชาววันอังคารประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้โดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะคะ หากใครโสดอยู่ต้องบอกเลยว่ากำลังจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต ยิ่งถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วนะคะ แฟนคนรักเนี่ยก็จะยิ่งเอาอกเอาใจนะคะ ให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นมี The Lover นะคะ เกิดขึ้นเนี่ยบ่งบอกถึงพลังงานของการได้รับความเอ็นดู การมีโอกาส การได้รับสิ่งดีๆจากคนรอบข้าง มีคนเก่งๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนทางไหนก็ตามเนี่ย เราจะไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะคะ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเจ้านายบริวารคนรัก ครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นความสำคัญในตัวคุณมากขึ้นและอาจจะกำลังมองหาโอกาสดีๆเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนคุณด้วยซ้ำนะ ชาววันอังคารนะคะ ถือว่าดวงประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไม่แย่เลยนะคะ มีเด็กเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วค่ะ ว่าเรากำลังจะมีโอกาสที่ใหม่ๆเข้ามา แต่บางครั้งนะโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นโอกาสที่เรามีความรู้ความสามารถ เราอาจจะยังไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับการที่จะรับโอกาสนั้น ก็ยังจะต้องเสียเวลากับการเรียนรู้กับการรับมือต่างๆ แต่เชื่อว่านะคะช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยดวงของชาววันอังคารคุณจะได้คนเก่งๆเข้ามาในชีวิต ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวกับการต่อสู้ ไม่ต้องผจญภัยกับปัญหาหนักๆเหนื่อยๆอย่างเพียงลำพังนะคะ แต่มันบ่งบอกว่าในช่วงพฤษภาคมนี้เนี่ยชาววันอังคารคุณไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ไว้ใจแม้กระทั่งคนใกล้ตัว ไม่ไว้ใจแม้กระทั่งคนรักคนในครอบครัว จะหยิบจับทำอะไรเนี่ยเราประเมินด้วยตัวเราเองมากขึ้น มีความกล้าๆกลัวๆในการตัดสินใจ บางทีพอได้รับโอกาส พอมีคนเห็นใจ พอมีคนเอ็นดูเราเยอะๆเนี่ย ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยดวงชาววันอังคารเนี่ยคุณเป็นคนดวงแข็งอยู่แล้ว เวลาทำอะไรเนี่ยทำบุญคนก็ไม่ค่อยขึ้น หรือเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยคนมักจะไม่ค่อยมองเห็นในความดีของเรา แต่ตัวชาววันอังคารเนี่ยค่ะพื้นฐานเดิมของคุณเนี่ยเป็นคนที่ปากร้ายใจดี ชอบช่วยเหลือชอบเกื้อกูลคนอื่นมาโดยตลอด พอมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณก็กำลังจะได้รับกลับมา ใครก็ตามที่คุณเคยเสียสละเคยช่วยเหลือ หลังจากนี้ไปอะค่ะก็จะมีคนเก่าๆคนที่เราเคยช่วยเหลือนะคะวนเวียนกลับมาแต่คุณก็ไม่กล้าที่จะไว้ใจใครนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าสี่เหรียญเนาะความกลัวที่มันสะสมความไม่มั่นใจคนรอบข้างมันมีความไม่มั่นใจอยู่ในอกลึกๆของเรานะคะก็ยังคงเหมือนมีความกังวลใจอยู่บางทีโอกาสที่เข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้กล้าที่จะตัดสินใจนะคะยังไม่กล้าที่จะก้าวออกไปจากคอมฟอร์ตโซนตรงนี้ของคุณจากจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วคุณปลอดภัยนะคะบางทีเนี่ยมีภาระมีหลายอย่างแต่ก็ยังกลัวการเหมือนกระจายงานกลัวการแบ่งเบาภาระเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องดูแลคนอื่นต้องแก้ไขปัญหาให้คนอื่นตลอดก็ยังคงกลัวๆนะคะช่วงนี้ความรับผิดชอบก็จะเยอะนิดนึงนะชาววันอังคารนะคะแต่บอกเลยว่าคุณจะมีความสบายใจมากขึ้น มี8ถ้วยนะคะมี9เหรียญ9เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าทุกอย่างก็จะมีความแบบลงตัวแต่ก็ไม่ได้เป็นการลงตัวจนมันไม่มีจุดบกพร่องนะคะก็ยังมีส่วนขาดอะไรบางอย่างที่เรายังต้องพัฒนาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองเติมเต็มเพื่อให้มัน เป็นความสมบูรณ์มากกว่านี้นะอย่างที่บอกไปค่ะบางทีเราได้รับโอกาสมาบวกกับปัญหาที่เราเจอมาเนี่ยมันเลยยังทำให้ตัวชาววันอังคารเองกล้าๆกลัวๆกับการตัดสินใจกับการเริ่มต้นใหม่ยิ่งความรักนะคะมีเสน่ห์ก็จริงในช่วงนี้มีเสน่ห์ดึงดูดคนที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะเข้ามาในชีวิตแต่ตัวเราเองเราก็ยังมีความมั่นใจในตัวเองและยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดยังมีความสุขกับณจุดนี้เนาะ9เหรียญเนี่ยแต่มันก็อาจจะมีบ้างความเหงาความเคว้งคว้างนะคะแต่คุณก็คือยังรู้สึกว่าอยากคุยกับใครสักคนออกแนวคุยกันไปเฉยๆแบบไม่ผูกมัดอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วโดดเด่นในเรื่องของความรักนะชาววันอังคารความรักการได้รับโอกาสนะคะการเงินมีเกณฑ์ที่จะมีเงินก้อนเข้ามาด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะมีเงินก้อนเข้ามา มีโอกาสที่เราเนี่ยกำลังจะได้สะสางจากปัญหาวุ่นวายต่างๆคนที่อาจจะไม่เคยเข้าใจคุณมาก่อนก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมายืนข้างๆคุณกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะอยู่ในช่วงของการพยายามก้าวต่อไปข้างหน้าพยายามเดินออกไปข้างหน้าหลายๆท่านมองการเริ่มต้นมองหาการขยับขยายมองหาการเปลี่ยนแปลงนะคะกับโอกาสที่เรากำลังมีแล้วก็บวกกับโอกาสที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยแต่ว่าแค่คุณเองยังไม่ได้มั่นใจกับสิ่งที่มันจะเข้ามานะคะช่วงนี้นะชาววันอังคารเพื่อนร่วมงานก็จะดีขึ้น นะคะจนบางทีเราอาจจะรู้สึกแปลกๆไปนะที่ผ่านมามันมีความตึงๆกันก็จะได้เหมือนเข้าใจกันนะคะมีโอกาสในการเปลี่ยนงานด้วยนะมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็หากใครเนี่ยอยู่ในช่วงของการกำลังมองหาว่าจะต่อยอดจะทำอะไรดีก็มีเกณฑ์นะคะว่าจะมีคนมาชวนคุณลงทุนหรืออาจจะได้ไปเป็นหุ้นส่วนในการทำธุรกิจในการทำกิจการอะไรบางอย่างกับใครบางคนที่เราเองก็รู้จักมาก่อนแต่แค่ว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้มั่นใจมันเหมือนอยู่ในช่วงเวลาของการศึกษา อยู่ในช่วงเวลาของตัวชาววันอังคารเองก็รอบคอบมากขึ้นดูหลายมิติมากขึ้นนะคะจับตามองแล้วก็ดูความน่าจะเป็นต่างๆถือว่าใช้อดีตใช้บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมาระวังตัวเองมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดวงชะตาชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ก้าวกระโดดจนเรารู้สึกว่าเราโอเคกับสิ่งที่ เราคิดขนาดนั้นนะคะหลายๆอย่างก็ยังมีเกณฑ์ติดขัดนะคะช่วงนี้เนาะยิ่งสเตรนด้วยเนี่ยสเตรนมันบ่งบอกถึงหลายอย่างก็ยังเป็นปัญหาที่มันยากเกินความสามารถที่คุณจะจัดการนะคะแล้วก็อาจจะต้องได้ควบคุมอะไรที่มันยากมากขึ้นลูกน้องบริวารคนรักที่นะคะเราต้องใช้พลังงานค่อนข้างมากกับการควบคุมนะคะต้องได้รับผิดชอบอะไรที่มันเกินความสามารถแต่ในหัวคุณในความคิดของคุณเนี่ยเราก็ไม่หยุดต่อการพยายามนะคะคุณเองก็ยังมีความมุ่งมั่นยังมีความตั้งใจ ยังมีเทคนิคมีไหวพริบต่างๆเพื่อที่ว่าเราจะประสบความสำเร็จจะต้องผ่านกับอุปสรรคต่างๆเพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายของเรานะช่วงนี้หลายๆท่านก็จะเหนื่อยๆนิดนึงเหนื่อยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหนื่อยถึงขั้นที่ว่า เราต้องเจอกับอุปสรรคกับปัญหาอะไรมากมายนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยปัญหามันก็จะมีเกณฑ์ได้ลงตัวมากขึ้นหรือในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะชาววันอังคารเนี่ย ตัวคุณเองก็พยายามเริ่มเคลียร์ปัญหามาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วก็บวกกับคุณระมัดระวังตัวมากขึ้นพอมาในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย คุณก็จะยิ่งรอบคอบมากขึ้นบวกกับอาจจะเป็นช่วงเราเดินทางมาสู่เดือนที่5เกือบจะครึ่งปีแล้วคุณก็มองหา ถึงความผิดพลาดต่างๆความบกพร่องต่างๆเพื่อที่ว่าเราจะไม่กลับไปผิดพลาดซ้ำๆเนี่ยมากขึ้นก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรผิดพลาดเท่าไหร่นะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยบางท่านพยายามที่จะเหมือนปล่อยวางอดีตพยายามที่จะปล่อยวางปัญหา แล้วก็จะไปเริ่มต้นในการหยิบจับทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคะแต่คุณอาจจะยังไม่ได้จริงจังกับสิ่งนั้นมากพอ ถ้าคาดหวังในช่วงนี้นะคะในเรื่องของการประสบความสำเร็จเนี่ยเชื่อว่าชาววันอังคารนะคะเราอาจจะยังไม่ได้เห็นความสำเร็จที่มันจับต้องได้แบบเป็นรูปธรรมในช่วงนี้แต่จะเห็นแนวโน้มที่ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นจะเห็นคนที่เขาจริงใจต่อเรามากขึ้น คนที่เราเคยช่วยเหลือก็มีเกณฑ์จะกลับมาในช่วงนี้จนมันทำให้คุณเองเนี่ยมีกำลังแรงใจในการจะสู้ต่อไป ไม่ว่าอุปสรรคมันจะไปในทิศทางไหนก็ตามถึงแม้ว่าคุณจะต้องเจอกับเรื่องยากๆที่มันท้าทายถึงแม้ว่าเราจะต้องเหนื่อยกับการทำงานหรือว่าเราต้องใช้ความอดทนมากขึ้นต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเนี่ยแต่สุดท้ายอะค่ะการที่เราใช้ความอดทนสูงมากๆเนี่ยมันจะสามารถจัดการและควบคุมทุกสิ่งอย่างได้ช่วงนี้นะคะอยากให้ระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะคุณเองบางทีอาจจะมีความระวังตัวเนี่ยค่ะมากๆอยู่พอสมควรในหลายๆด้านบางครั้งเนี่ยคำพูดคำจาหรือว่าการที่เราเสนอความคิดเห็นมันอาจจะทำให้คนรอบข้างไม่พอใจมีบ้างนะคะคนที่เขาก็จับผิดคุณจับตามองดูเรานะเป็นคู่แข่งกับเราเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะชาววันอังคารไม่ได้ว่าจะมีแต่มิติทางด้านดีๆขนาดนั้นนะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้อะค่ะแต่เชื่อว่าคุณสามารถจัดการได้นะด้วยความเป็นสเตรนจ์อยู่แล้วอะค่ะไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ที่หนักหนาเพียงใดคุณก็มีไหวพริบในการรับมือซึ่งคุณเอาอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่อยากให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะมีเงินก้อนเข้ามาก็จริงนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่จำนวนเงินที่บางครั้งเนี่ยเรายังจะต้องมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคะการจับต้องแบบเป็นเงินที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมันก็คงจะยังไม่สามารถจับต้องได้อาจจะได้ข่าวดีมานะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองแต่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะมีโอกาสหาเงินเข้ามาหลายทางแต่อยากให้ระวังนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเก็บเงินไม่อยู่นะแล้วก็อาจจะใช้เงินเยอะไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะหรือใช้เงินเยอะไปกับการดูแลตัวเองนะบางทีต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราเองก็ต้องแบบประคองรายจ่ายแบบเดือนชนเดือนเลยนะคะแล้วหลายๆท่านกำลังมีแผนมีโปรเจกต์ที่อาจจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะซื้อโทรศัพท์ใหม่ซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ที่มันเป็นเงินแบบเป็นจำนวนเงินก้อนนะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาการเงินช่วงประมาณสักปลายปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาววันอังคารถึงแม้ว่าคุณจะระมัดระวังแค่ไหนเนี่ย บางทีหนี้ก็ต้องใช้นะคะ ภาระที่มีก็ต้องจัดการบวกกับหลายอย่างมันก็เข้ามาในเวลาเดียวกัน บางครั้งเราก็เก็บเงินไม่ได้ทั้งหมดที่เราอยากเก็บ บางทีเราอุตส่าห์ไม่อยากจ่าย แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายนะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณจะไม่เหนื่อยใจนะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยกาย แต่จะไม่เหนื่อยใจ บริวารดี คนรักดี ยิ่งใครมีแฟนเนี่ย คนรักเอาอกเอาใจเอาใจใส่ดีมาก ที่ผ่านมาหลายๆท่านนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คนรักเนี่ย ให้ความสำคัญกับอย่างอื่นนะคะ อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่อง รักสามเศร้าหรือว่ามีปัญหาเรื่องนี้กันมาก่อน ก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ มีการจับตามองนะคะ มีการจับผิด มีเหมือนการดูมากขึ้น การใช้เหตุใช้ผล จับตามองอะค่ะ ดูว่า มีพิรุธมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องระวังตัวไหม ช่วงนี้นะ ชาววันอังคารก็ระวังตัวมากขึ้นแหละ แต่ในความระวังตัวมันก็มีความไม่เชื่อใจ และในความไม่เชื่อใจนะคะ มันก็มีความปล่อยวางเกิดขึ้น ออกแนวว่า ความสัมพันธ์เราก็เหมือนยังอยากที่จะพัฒนาให้มันไปข้างหน้า อันไหนมองข้ามได้คุณก็จะมองข้าม อันไหนมองผ่านได้คุณก็จะมองผ่าน แต่แค่ว่าคุณก็จำไม่ลืมกับอดีตที่มันเป็นบาดแผลในใจคุณนะคะ เพราะคุณเองก็ยังกลัวกับการเจ็บในจุดเดิมๆที่มันซ้ำเติมในหัวใจนะคะ ใครที่ยิ่งมีแฟนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะชัดเจน แต่เราจะมีความรู้สึกว่าเขามีเวลาให้กับคุณมากขึ้น ทำทุกอย่างเหมือนคนรักนะคะ แต่ว่าขาดแค่การตกลงปลงใจลงเอยว่าเราเป็นอะไรกัน มันก็จะทำให้คุณเองหน่วงใจนิดนึงนะคะ แต่คุณก็จะไม่ยอมแพ้นะ หากมันไม่มีความชัดเจนเนี่ย คุณเองก็จะพยายามตามหาความชัดเจน พยายามเหมือนกดดันมีขอบเขตเวลามากขึ้นในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะปลายทางเป็นอย่างไร แต่คุณมีความมั่นใจในตัวเองว่า คุณกลัวนะว่าคุณจะเสียเขาไป แต่คุณก็กลัวเหมือนกันว่า ถ้าหากคบกันไปแล้วมันไกลไปกว่านี้ สุดท้ายปลายทางมันไม่ตรงกัน สุดท้ายเราโดนทิ้งโดนเท มันอาจจะยิ่งทำให้เสียใจ คุณก็น่าจะกำลังพยายามเริ่มต้นในการกดดันในความสัมพันธ์นะคะ เร่งเร้าให้มันเกิดความชัดเจนเร็ววันมากขึ้นก็ยังเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาววันอังคารทุกๆท่านนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย ใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทาง เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ